Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เอาหนังสือที่ชื่อว่า Gamification จูงใจคนด้วยกลไกเกมนะครับ มารีวิวให้ฟังนะ หนังสือนี้เขียนโดยคุณตรังสุวรรณศิลป์นะครับ เป็นหนังสือที่ผมอ่านแล้วชอบมากนะครับ ชอบมาก คือจริงๆเนี่ยเคยซื้อหนังสือภาษาอังกฤษมาก็ยังไม่ได้อ่านนะ Gamification คืออะไรนะครับ ในหนังสือก็จะเล่าเริ่มต้นเลยนะครับว่า คนเราเนี่ยชอบเล่นเกมกันเยอะแยะนะ แต่ Gamification เนี่ยมันไม่ใช่การแบบ เล่นเกมตรงๆ แต่ว่าเป็นการเอามิติของการเล่นเกมเนี่ยมาใช้กับการทำงาน ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้มันจะทำให้การทำงานเราเนี่ยมีแรงจูงใจมากขึ้นนะ นิยามในเปิดหนังสือเล่มนี้มาเขาให้นิยามเลยฮะ เขาบอกว่า Gamification คือการนำเอาองค์ประกอบของเกมและหลักการออกแบบเกมมาปรับใช้ในบริบทที่ไม่ใช่เกมนะเขามีตัวอย่างเยอะแยะ เช่น Pain Squad Pain Squad เนี่ยเป็นแอปพลิเคชัน อันนี้แอปพลิเคชันนี้ทำขึ้นเพื่ออะไร เขาบอกว่ามีทีมนักวิจัยของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองโตรอนโต ซึ่งอยู่ในประเทศแคนาดาเนี่ย คือเด็กๆป่วยเป็นโรคมะเร็งใช่ไหม แล้วเขาต้องบันทึกอาการเจ็บป่วยของตัวเอง ถ้าบอกว่ามีกระดาษให้เด็กกรอกเด็กก็จะเซ็งใช่ไหม เขาก็เลยทำแอปพลิเคชัน Pain Squad ขึ้นมา เป็นเรื่องราวเลยครับ ให้เด็กๆสวมบทบาทเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสืบสวนนะ ซึ่งมีเป็นเรื่องราวเป็นว่ามีผู้ร้ายก็คืออาการเจ็บป่วยของเด็กๆเนี่ย แล้วเด็กๆเนี่ยต้องนำหน้าที่จับผู้ร้ายก็คือการบันทึกอาการลงในแอปพลิเคชันตามเวลาที่กำหนด พอมันมีเรื่องราวแบบนี้เด็กกรอกกันแหลกเลย เพราะว่ากรอกแล้วได้อะไรได้แต้มได้การเลื่อนขั้นได้ปรับยศอะไรเงี้ย เนี่ยคือการใช้ Gamification นะครับเขาบอกตอนแรกเนี่ย ที่ยังไม่มีการใช้เนี่ยต้องอัปเดตในกระดาษเนี่ยมีเด็กประมาณสัก 11% ที่อัปเดต แต่พอมีเกมนี้ปุ๊บ 90% เลย ถามว่ามีประโยชน์ในการแพทย์ไหมมีเยอะแยะเลยฮะ หรือ Foldit นะครับ Foldit เนี่ยคือ เป็นเกมทางวิทยาศาสตร์ครับ คือเขาต้องการให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าไปค้นหาโครงสร้างของโปรตีน 3 มิติ ผ่านการพับงอโมเลกุลโปรตีนตามข้อจำกัด คือประเด็นมันคืออยู่ตรงนี้ครับ มันมีความท้าทายทางวิทยาศาสตร์ว่าโครงสร้างโปรตีนเนี่ยมันมีความซับซ้อนเยอะและมีกฎข้อจำกัดเพียบเลยนะครับ มันเหมือนปริศนาซับซ้อนมากอะ่ะ แล้วถ้าเกิดให้นักวิทยาศาสตร์ทำกันเองเนี่ย เวลามันนานมากในการทำนะเขาบอก เอ๊ะ ลองทำให้มันเป็นเกมสิ แล้วให้คนทั่วโลกมาช่วยแก้ปัญหานี้ นะเขาบอกว่า พอเราทำปุ๊บเนี่ยถ้าเราสามารถแก้โครงสร้างโปรตีน และโปรตีนพวกนี้ได้รับการพัฒนาเป็นยาเนี่ยนะ ได้เครดิตเลยนะที่คนทำเนี่ย ได้เครดิตมีผลร่วมในงานวิจัยเลย แล้วเป็นส่วนหนึ่งของลิขสิทธิ์ยาด้วย ผลคืออะไรไหมครับ พอเอาเกมนี้มาให้คนช่วยกันคิดช่วยกันทำเนี่ยปี 2011 นะ ผู้เล่นใช้เวลา 10 วันในการได้โครงสร้างโปรตีนที่เรียกว่า MPMV นะครับ เป็นโปรตีนของไวรัสเอดในลิงนะแล้วทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยมีความเข้าใจเรื่องเอดในลิงเพิ่มขึ้น นะ หรือตัวอย่างที่ 3 ครับ Microsoft ครับ บริษัทยักษ์ใหญ่เลย เขาอยากที่จะแบบทำงานอันนึง ซึ่งมันเป็นงานที่ไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะครับ คือเขาทำ Windows ใช่ไหมแล้วพอ Windows เนี่ยมันมีหลายภาษา เขาก็ต้องไปจ้างนักแปลมืออาชีพมาแปล Windows เป็นทุกภาษา นะครับคราวนี้แปลเนี่ยบางคนก็แปลเก่งไม่เก่งนู่นนี่นั่นอะไรมันก็แปลลำบากใช่ไหม เขาเลยทำเกมขึ้นมาชื่อ Language Quality Game ให้พนักงานทั่วโลกมาแข่งขันกันเลยครับ การแข่งขันก็ง่ายนะครับ เขาบอกให้พนักงานแต่คนเข้าไปรีวิวการแปลภาษาของตัวเองว่าถูกไหม เช่น สมมุติว่า มีคนจะเราจ้างแปลเป็นภาษาไทย แล้วเราเข้าไปรีวิวแล้วพบว่าเฮ้ยจุดนี้สะดุดสะดุด มันไม่ work ก็ส่งข้อเสนอแนะไป คือกลายเป็นอะไรไหม กลายเป็นไอ้ การแข่งขันระหว่างประเทศเลยครับ ว่าประเทศไหนจะทำอะไรยังไง เหมือนผมนึกถึง Popcat อะอารมณ์นั้นแต่ Popcat มันไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนะนั่นแค่กดอย่างเดียว แต่ว่าอันนี้คือช่วยกันทำให้การแปล Windows ไทยเนี่ยมันสมบูรณ์ มีคนเข้ามาร่วม 4,500 คนครับ แล้วหน้าโปรแกรมที่ถูกรีวิวไปเนี่ย 500,000 กว่าหน้าครับ เขาบอกว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ย Microsoft ญี่ปุ่นหยุดงานให้พนักงานร่วมกิจกรรมเลยนะ แล้วญี่ปุ่นก็ชนะเลิศ เนี่ยคือสรุป Microsoft ได้แรงงานฟรีจากพนักงานทั่วโลกนะมาทำงานที่แบบหลายคนให้มานั่งรีวิวภาษาไทยที่แปลอยู่มันก็น่าเบื่อ แต่ว่ากลายเป็นเขาสนุก หรือ LinkedIn ครับ LinkedIn หลายคนคงรู้จักนะ เป็นเว็บไซต์เครือข่ายด้านอาชีพนะการจัดหางานต่างๆเนี่ยนะครับ คราวนี้ประเด็นของ LinkedIn คืออะไร LinkedIn เนี่ยพบว่าสมาชิกไม่ค่อยไปอัปเดตข้อมูลส่วนตัวกันนะ คือเขียนทิ้งๆไว้ไม่อัปเดต เขาทำไงไหมฮะเขาทำ progress bar progress bar คือตอนนี้คุณอัปเดตไปได้แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ เชื่อไหมพอเราเห็น progress bar เนี่ยเขาบอกมนุษย์เราอะทนไม่ได้หรอกที่เห็นอะไรมันไม่100%ไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็อยากทำนู่นทำนี่ เพราะว่าการทำนู่นทำนี่มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ progress bar เราไป ในเกมหลาย ๆ เกมใช้กันครับ ผมใช้ LinkedIn เนี่ย ตอนแรกผมก็ไม่กรอกไม่ครบนะ แต่เห็นมันขาดอยู่นิดนึง ขาดอยู่ตรงนั้นตรงนี้ผมก็ไปกรอก ในไทยมั่งนะ DTAC ครับ DTAC เนี่ยอยากให้คนเรียนออนไลน์ บอกแล้วบอกอีกก็อาจจะไม่ได้อยากเรียนมากใช่ไหมก็เลยทำ 40 hour challenge ขึ้นมานะครับเขาทำแอปพลิเคชันการเรียนออนไลน์ที่เรียกว่าเพลินนะ คราวนี้ในแอปพลิเคชันเนี่ยก็เขาพัฒนาร่วมกับ lynda.com Coursera Telenor นะ dtac ตั้งเป้าเลย บอกว่าพนักงานควรเข้าเรียนออนไลน์ไม่ต่ำกว่า 40 ชั่วโมงต่อปีนะครับเขาถึงเรียกว่า 40 hour challenge นะครับ คราวนี้จะทำยังไงครับ เขาไม่ได้บังคับนะว่าถ้าไม่ได้ 40 ชั่วโมงจะไล่ออกจะถูกลดเงินเดือนไม่ใช่ เขาใส่ Gamification ลงไป เช่น เรียนแล้วมันมีการเปิดล็อกด่าน ได้ของรางวัลเมื่อเข้าเรียน ได้เหรียญรางวัลนู่นนี่นั่นหัวหน้าสามารถให้เหรียญลูกน้องได้ รางวัลนี้เอาไปแลกเงินจริงได้ด้วย จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้นะครับ ผ่านแอปของ dtac ที่ชื่อว่าชมชอบ ผ่านแอปชมชอบ ไม่รู้ของ dtac หรือเปล่านะหรือค่าโดยสาร BTS Rabbit Card เขาบอกว่าพนักงานเข้ามาเล่นกันเต็มเลย เพราะว่ามันได้เล่นแล้วได้แต้มได้แต้มแล้วไป จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้เงี้ยก็สนุกดิเรียนไปเถอะนะครับ ประเด็นคือเจตนาหลักของ Gamification ที่หนังสือเขาก็เล่าตัวอย่างมาเยอะแยะเนี่ยคือเพื่อทำให้คนแสดงพฤติกรรมใหม่ออกมาครับนะนั้นอันนี้เป็นภาพเบื้องต้นก่อนว่า มันเริ่มต้นจากความคิดแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวอย่าง คราวนี้ถามว่า เอ๊ะ แล้วควรเอาไปใช้ในกิจกรรมใดบ้าง เยอะแยะครับ เริ่มจากการตลาดครับ การตลาดเนี่ยไปใช้มากที่สุดเลยนะครับ จริงๆ เขาบอกว่าแวดวงการตลาดใช้ Gamification มาก่อนที่จะคำนี้จะถูกสร้างขึ้นมาซะอีกเนาะแต่ไม่หมด เอางี้บัตรเครดิตจูงใจคนลูกค้าซื้อสินค้าด้วยอะไรรู้ไหมแต้มสะสมไง รูดบัตรนี้ได้แต้ม 2 เท่านู่นนี่นั่นใช่ปะนั่นแหละ Gamification เอา Starbucks ก็ได้นะ ไปซื้อ Starbucks ทำบัตรปุ๊บมี reward ทำได้เท่านี้จะได้เลื่อนขั้นเป็นสมาชิกระดับ Gold ระดับอะไรก็ว่าไป แล้วก็มีแลกเครื่องดื่มได้ฟรีเนี่ย Gamification ทางการตลาด การศึกษา อันนี้น่าสนนะ เขาบอกว่าเว็บไซต์ออนไลน์ยกตัวอย่างเช่น Coursera Khan Academy Udemy เนี่ย นะครับ จะทำยังไงให้คนอยากเรียนออนไลน์ เพราะว่าพอเรียนแล้วคนก็เข้ามามั่ง ไม่เข้ามามั่ง เขาเริ่มใส่แต้มเข้าไป ถ้าจบแต่ละบทได้กี่แต้ม ใส่ความคืบหน้าว่าตอนนี้เรียนไปได้แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ มีการให้เหรียญตราว่าคุณทำอันนี้เสร็จคุณได้เหรียญนี้ได้แบชนี้นะครับ อาการส่งเสริมสุขภาพครับ เขาบอกยกตัวอย่างนะ เช่น การออกกำลังกาย ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยทำในปี 2561 มีกิจกรรมชื่อ 9 วันละนิดนะ บอกช่วยกันเดิน แล้วมันก็บันทึกจำนวนครั้งในการเดิน มันก็มีแอปพลิเคชันเนี่ย เขาก็บอกว่า ทำเงี้ยแค่เนี้ย ได้เดินได้ 1.11 ล้านกิโลเมตรรวมกันนะครับ แล้วถ้าทำสำเร็จเนี่ย ถ้า ธนาคารเนี่ยจะบริจาคเงิน 1 ล้านบาทให้มูลนิธิโรคหัวใจแห่งประเทศไทยนะ ทำไมต้อง 1.11 ล้านกิโลเมตร เพราะว่าปีนั้นเป็นปีที่ธนาคารจะอายุครบ 111 ปี ปรากฏว่าเดือนเดียวเดินครบเลยครับ แล้วบางคนพนักงานบางคนเนี่ยลดน้ำหนักได้ 4 กิโลภายใน 2 สัปดาห์ด้วย หรือเอาไปใช้ในการทำงานครับทำงานเนี่ยมีใช้อยู่เรื่อยๆเนาะ บอกว่าร้านอาหาร Applebee ในประเทศสหรัฐอเมริกามีหลายร้อยสาขา มีพนักงาน 7,000 กว่าคน คนลาออกของลูกค้าลูกจ้างชั่วคราวเยอะมาก เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยเขาทำแพลตฟอร์มชื่อ Bunchball ขึ้นมานะครับ นะคราวนี้ Bunchball มีอะไรเขาบอกมีข้อมูลทุกอย่างที่พนักงานต้องการทราบเลย และมีความท้าทายให้กับพนักงานแต่ละคนด้วยนะยกตัวอย่างเช่น พ่อครัวทำอาหารให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด พนักงานเสิร์ฟจะได้เล่นเกมทดสอบความเข้าใจในเมนูอาหารว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง อาหารไหนควรกินคู่กับเครื่องดื่มอะไร รวมถึงการให้พนักงานขายอาหารบางเมนูที่กำลังร้านกำลังโปรโมทได้ ถ้ามันมีchallenge น่ะถ้าพนักงานทำความท้าทายต่างๆ ได้เสร็จเนาะเอาไปแลกของรางวัลได้ เช่น 310 แต้มแลกพวงกุญแจได้ 6,000 แต้มแลกรางวัลใหญ่พวก iPad Xbox เครื่องเล่นเกมได้ ทำแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดผลคือทำแล้วสนุกทำงานแล้วมันลดอัตราการลาออกของพนักงานชั่วคราวได้ แถมยังเพิ่มยอดขายและเพิ่มความพึงพอใจลูกค้าได้อีกด้วย หรืองาน HR ครับ ทรัพยากรมนุษย์ อันนี้น่าสนใจครับ Cisco ครับเขาเอามาใช้ในการฝึกอบรมพนักงานนะครับ เขามี Gamification สำหรับสอนเรื่องเทคนิคการใช้โซเชียลมีเดียในการทำงานนะครับ เขาจะได้รู้วิธีการใช้ Twitter ใช้ LinkedIn ต่างๆ โน่นนี่นั่นนะครับ ซึ่ง ในเกม Gamification ที่ Cisco ใช้เนี่ยจะแบ่งการเรียนรู้ออกเป็น 3 ระดับนะ แล้วก็มีความยากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีการประเมินผลสร้างสถานการณ์จำลองเพื่อทดสอบ ได้อะไรได้เหรียญตราพนักงานทำอะไรเสร็จมี เหรียญตราและมีการแข่งขันเป็นทีมอีก อันนี้คือลักษณะของ Gamification นะครับ แต่เขาบอกว่าไอ้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันไม่ใช่การเล่นเกมเฉยๆนะครับ เขาบอก Gamification เนี่ย มันคือการนำเอาองค์ประกอบของเกมมาปรับใช้แค่บางส่วนของงานทั้งหมดนะครับ แปลว่าคุณยังคงทำงานหรือเรียนเหมือนเดิม แต่รู้สึกอยากทำมากขึ้นนะครับ เพราะนั้นจริงๆ นิยามมันคือแบบนี้นะครับ มันเอาองค์ประกอบของเกมมาปรับใช้กับงานนะครับ ในบริบทที่มันไม่ใช่เกมอะหรือการตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ คือเจตนาหลักก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะ แต่ไม่ใช่การเล่นเกมอย่างเดียวนะครับ เอาองค์ประกอบมาใช้นะ เพราะนั้นมันต้องมีการออกแบบต้องมีความคิดนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เขาก็จะพูดนะ อ่ะ คราวนี้มาถึงพื้นฐานก่อน เขาบอกว่าเริ่มต้นอยากออกแบบก็ต้องรู้จักคำว่าเกมก่อนนะครับ เขาบอกว่าเกมเนี่ยจะมีองค์ประกอบอยู่ดังต่อไปนี้ครับ เวลาบอกคุณเล่นเกมคุณเล่นเกมเนี่ยหนึ่งคือเป้าหมายฮะ ใครเคยเล่น Tetris ไหมนะครับ ถ้าอายุรุ่นผมอาจจะเล่นกันบ่อยนะ แต่ Tetris เนี่ยเขาก็จะต้องมีเป้าหมายว่าทำอะไรเพื่ออะไรนะครับ Tetris ก็คือสุดท้ายมันต้องทำให้แต่ละแถวมันไม่สะสมเกินหน้าจอเราอะนึกออกไหม เสร็จมันก็ต้องมีกติกา อันที่ 2 คือ rule นะ คือจะทำให้แถวมันหายมันต้องมีกติกานะครับ อันที่ 3 คือ feedback system เราจะได้เห็นว่าพอทำอันนี้แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง หรือจะได้รู้ว่า Angry Bird ยิงไปแล้วได้กี่คะแนน อันนี้คือ feedback system แล้วปัจจัยที่ 4 ก็คือ การให้ผู้เล่นมีส่วนร่วมด้วยความเต็มใจ ไม่มีการบังคับ ถ้าบังคับไม่ใช่เกมนะครับนะ เขาบอกว่าเกมไม่เคยบังคับให้คนเล่นครับ เกมมีแต่จูงใจให้รู้สึกว่าน่าทำตามนะ คราวนี้พอเขาก็พูดถึงเกมเนี่ยเขาก็พูดถึงแรงจูงใจ 2 แบบนะครับ คือแรงจูงใจภายนอกกับแรงจูงใจภายใน ถ้าฟัง Nopadol's Story มาตลอดน่าจะเคยได้ยินแรงจูงใจทั้ง 2 แบบนี้ ภายนอกก็คือรางวัลหรืออะไรต่างๆ เป็นแรงกระตุ้นนะครับ นะอยากเรียนเพราะได้เรียนเสร็จแล้วได้ของเล่นนะอย่างเงี้ยนะครับ หรือจะเป็นแบบว่ากลัวโดนทำโทษอะไรเงี้ยก็เป็นแรงจูงใจภายนอกได้นะครับ ถ้าไม่ทำโดนดุโดนทำโทษอย่างเงี้ย กับแรงจูงใจภายในมันเกิดจากแรงกระตุ้นภายในจิตใจเราเราทำเพราะอยากทำทำเพราะอยากรู้อยากเห็นเป็นความสนใจส่วนตัวรู้สึกดี นี่คือแรงจูงใจภายในนะครับ นี่ในหนังสือเขาก็พูดอ้างอิงถึง หนังสือของ Daniel Pink นะครับคือหนังสือชื่อ Drive เขาบอกว่าแรงจูงใจภายในเนี่ยเกิดจาก 3 มิติ อันนี้ผมเคยรีวิวใน Nopadol's Story Podcast ไปแล้วนะครับ คือ Autonomy Purpose กับ Mastery อ่ะเริ่มต้นเลย Autonomy ก็คือมันเป็นอิสระ เราสามารถจัดการด้วยตัวเราเองได้ ที่ถ้างานใด ๆ ก็ตามที่เรามีอิสระในการจัดการตัวเองได้ ก็จะมีแรงจูงใจภายในเพิ่มขึ้น อันที่ 2 คือ Mastery คือเราต้องเก่งเราต้องมีความรู้ในเรื่องนั้น ถ้าเรามีอิสระแต่เราไม่มีความรู้เรื่องนั้น เราก็ไม่อยากทำนะครับ ถ้าเราเก่งในเรื่องนั้นทำแป๊บเดียวได้ โอ้ยเราก็อยากทำ อันที่ 3 คือมันต้องมีความปรารถนาคือ purpose ครับ purpose ก็คือเฮ้ยเรา มันไปตอบโจทย์ชีวิตเรา มันไปตอบโจทย์ความรู้สึกเรานะครับ อันนั้นก็จะเป็นลักษณะของแรงจูงใจ ภายในนะครับ สรุปว่ามีอิสระมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็ตอบโจทย์ชีวิตเรานะครับ คราวนี้เวลาเราพูดถึงผู้เล่นเกมเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีผู้เล่นอยู่หลายประเภทนะครับ แบ่งตามไหนเขาแบ่งตามลักษณะอยู่ 2 ปัจจัยนะครับ2ปัจจัย นั้นคือปัจจัยที่เขาเรียกว่า players กับ world นะครับกับ acting กับ interacting เอาเป็นว่าผมอธิบายคร่าวๆให้ท่านฟังกันแล้วกันนะครับ ผู้เล่นประเภทแรกเขาเรียกว่าเป็นผู้รักความสำเร็จ ผู้รักความสำเร็จคือคนที่ชอบเข้าไปเล่นกับเกมเลย แล้วมีความสุขในการเอาชนะ ชอบทำคะแนนสะสมเงินในเกม อยากเป็นที่1นะครับ ผู้นี้คือ acting อ่ะคือทำเต็มที่แล้วก็เทียบกับโลกอ่ะเทียบกับ world อ่ะนะครับ ผู้เล่นประเภทที่2เนี่ยคือผู้เล่นที่เรียกว่านักสำรวจ คือพวกนี้ก็จะ เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ในตัวเกมนะครับ แต่จะต่างจากผู้เล่นประเภทแรกคือ แค่ได้รู้ว่าเกมมันมีอะไรก็พอแล้ว เขาไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะต้องชนะในเกมนี้นะครับ เขาอาจจะค้นพบวิธีการเล่นใหม่ๆโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ ชอบค้นหาพูดง่ายๆนะครับ เข้าใจในเกม แต่ว่าไม่ได้เน้นการเล่นชนะหรือแพ้ ผู้เล่นที่ประเภทที่3เขาเรียกว่าผู้ชอบเข้าสังคมนะผู้ชอบเข้าสังคมเนี่ยคือได้เล่นกับเพื่อนแพ้ชนะไม่สำคัญนะครับพวกนี้คือเขาชอบจ้อแจ๊เล่นเกมแล้วก็คุยกันไปด้วยนู่นนี่นั่นสนุกสนานในเกมหยอกล้อผู้เล่นคนอื่นนะครับไม่ชอบแกล้งใครนะบางทีช่วยคนอื่นด้วยซ้ำนะครับทำให้การเล่นเกมมันไม่ตึงเครียด กับผู้เล่นประเภทที่ 4 ผู้เล่นผู้นี้เขาเรียกนักฆ่านะครับคือไปจัดการคนอื่นนะครับ จริงๆเขาไม่ได้สนใจหรือชอบเอาชนะแบบผู้รักความสำเร็จนะแบบแรกนะแต่ชอบอยู่เหนือกว่าผู้เล่นคนอื่นคือชอบแกล้งคนอื่นนะครับคือจะมีความสุขเมื่อเห็นคนอื่นตกในที่นั่งลำบากนะครับจะไปกลั่นแกล้งอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยเป็นได้เกิน1ประเภทนะครับอันนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่า ผู้เล่นมันก็มีหลายประเภทนะครับ กับอีกคนนึงนะคือคุณเอมี่โจคิมเนี่ยเขาก็แบ่งผู้เล่นบอกว่าจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับประเภทของสิ่งที่อยากทำนะคล้ายๆกันอันนี้ผมก็พูดไปเร็วๆแล้วกันเช่นบางคนชอบแข่งขันบางคนชอบร่วมมือบางคนชอบสำรวจบางคนชอบแสดงออกนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของผู้เล่นนะครับ คราวนี้มาถึง part ที่น่าจะเป็นไฮไลท์ก็คือเทคนิคพื้นฐานของ Gamification นะ เขาบอกว่าเวลาเราทำเนี่ยมันจะเป็น loop เขาเรียก engagement loop คือมีแรงจูงใจทำให้เกิดการกระทำการกระทำทำให้เกิดการตอบสนองตอบสนองเสร็จก็เกิดแรงจูงใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่า สิ่งที่มนุษย์ต้องการเนี่ยแบ่งเป็น 4 อย่างนะอย่างแรกคือ status หรือสถานะ นะครับว่าเราอะไม่เหมือนคนอื่นนะครับเรามีอันดับต่างจากคนอื่นนะ2คือ access คือการเข้าถึงนะครับคือบางทีการเล่นเกมเนี่ยมันให้ access อะไรบางอย่างพอเราทำกิจกรรมนั้นกิจกรรมนี้แล้วเราสามารถเข้าถึงที่คนอื่นเข้าไม่ได้นะครับเข้าในเว็บนี้ได้แต่คนอื่นเข้าไม่ได้ อันที่ 3 คือ power อำนาจนะครับเป็นการเพิ่มเติมอำนาจให้กับผู้เล่นนะครับ เขาบอกว่าเช่น ถ้าในเว็บบอร์ดเนี่ยถ้าใครทำเล่นเว็บบอร์ดเยอะๆเนี่ยคุณสามารถเข้าไปแก้ไขโพสต์คนอื่นได้นะคนอื่นไม่มีอำนาจทำนี้แต่คุณทำได้นะครับ หรืออันที่ 4 คือ stuff คือสิ่งของก็คือคุณทำแล้วคุณได้รับรางวัลได้รับสิ่งของมานะครับพวกนี้ก็จะเป็นรูปแบบพื้นฐานนะครับ อันนี้ ผมขออีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะครับ คือเทคนิคที่เกมใช้ตอบสนองผู้เล่นถ้าเราพูดถึง Gamification นะเทคนิคที่ฮิตที่สุดแต่มันจะมีมากกว่านี้นะแต่เอาฮิตที่สุดก่อนเขาเรียกว่า PBL P คือ point หรือแปลว่าแต้ม B คือ badge หรือแปลว่าเหรียญตรา แล้วก็ L คือ leaderboard หรือตารางอันดับ เริ่มต้นอันแรกแต้มนะครับแต้มนี่ชัดเจนเลยนะครับ เขาบอกว่าเราถูก treat ตั้งแต่เด็กๆแล้วเช่นล้างจานครูให้ดาว1ดาวนั่นคือแต้มนะครับก็แปลว่าเราก็มีความภาคภูมิใจละเขาบอกแต้มเนี่ยจะทำให้เปลี่ยนพฤติกรรมให้อยู่ในรูปที่มันจับต้องได้นะครับ เขาบอกว่าแต้มเนี่ยใช้ได้เยอะแยะเลยเต็มไปหมดเลย บอกความคืบหน้าก็ได้ว่าตอนนี้เราได้คะแนนเท่าไหร่แล้วได้กี่ดาวแล้ว นะ ใช้สื่อสารกับผู้เล่นก็ได้ว่าใครเก่งกว่าใครใช่ไหมเราทำแต้มได้เยอะกว่าเขาก็แปลว่าเราก็เก่งกว่าเขาใช่ไหมนะครับ ใช้แต้มในการเชื่อมโยงกับการให้รางวัลก็ได้บัตรเครดิตไงครับรูดเยอะปุ๊บแต้มเยอะแต้มเยอะก็ได้รางวัลเยอะนะครับ หรือเอาแต้มมาเป็นข้อมูลให้คนกับคนออกแบบก็ได้เขาจะได้รู้ว่าคนนี้ชอบทำอะไรมากกว่ากันนะครับพอเราได้แต้มจากการแชร์จากการไลค์จากการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต้มเนี่ยมีได้มากกว่า 1 ประเภทนะครับ อย่างสมมุติออกกำลังกายเราจะมีแต้มในการวิ่งกับแต้มในการว่ายน้ำนะครับซึ่งแต่ละคนก็สามารถจะทำได้หลาย ๆ อย่าง หรือเลือกทำสิ่งที่ตัวเองต้องการก็ได้ แล้วเขาบอกระวังนะครับ เปลี่ยนการให้แต้มเนี่ยพฤติกรรมจะเปลี่ยนนะเขายกตัวอย่างแม้กระทั่งฟุตบอลนะแต่ก่อนฟุตบอลอังกฤษเนี่ย ชนะ 2 แต้มเสมอ 1 แต้ม คนก็ไม่รู้สึกว่าต้องอยากชนะเท่าไหร่เพราะว่าเสมอมันก็ไม่ได้ต่างจากชนะมากพอตอนหลังบอลอังกฤษเขาก็เลยเปลี่ยนบอกชนะ 3 แต้มเลย เพราะว่าคนจะได้เล่นเกมบุกมากขึ้น ฟุตบอลก็จะสนุกขึ้น ปรากฏว่าคนก็เล่นกันเต็มที่เลย นะ แต่ข้อควรระวังของการใช้แต้มคือเราไม่ควรลบแต้มมันลบแต้มมันรู้สึกแย่เขาบอกความก้าวหน้าไม่ควรถูกทำลายครับนะถ้าอยากที่จะทำโทษเขาบอกให้แยกแต้มออกมาชัดเจน แยกออกมาเลยไม่ควรไปปนไปกับระบบ มันเหมือนเรียนอะเรามีเกรดเฉลี่ยมันก็จะเกรดเฉลี่ยเราจะไม่มีแบบได้ A แล้วเหลือได้ B ใช่ไหมมันจะเซ็งแต่ว่าเขาจะมีแต้มอีกอันนึงแยกเป็นแต้มความประพฤติ ถ้าเกิดเรามีแต้มตรงนี้เยอะเราอาจจะต้องถูกพักการเรียนอะไรอันนั้นเป็นอีกแต้มหนึ่งนะครับ แต้มเนี่ยจะช่วยเพิ่มแรงจูงใจภายในกับเรานะครับเขาก็ลอง challenge ดูว่าคุณทำงานในที่ทำงานเนี่ยคุณจะสามารถเอาไอ้สิ่งพวกนี้ไปทำอะไรได้บ้างนะครับ เอาละวันนี้คงพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาต่อนะครับ ในมันมีเรื่องของเหรียญตรา มีเรื่องของ leaderboard แล้วก็เทคนิคอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ หนังสือถ้าใครอดไม่ได้บอกอาจารย์อ่านแล้วแบบใช่เลยนะครับ ซื้ออ่านได้นะครับ Gamification จูงใจคนด้วยกลไกเกมของคุณตรังสุวรรณสินนะครับ อ่านแล้วมีประโยชน์จริงๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวต่อนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.